กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมคุรุและพี่น้องหมู่กลุ่มทุกท่านค่ะ เอ่อ ชื่อเบลณฐิตาอินชัยยงค์นะคะ อยู่กรุงเทพค่ะ อายุ สามสิบสาม ปี เอ่อ กำลังศึกษาวิชชารามหลักสูตร หก เดือน แล้วก็หลักสูตร เจ็ด ปีค่ะ ตอนนี้เป็นผู้คบคุ้นสวนป่านาบุญสองค่ะ เอ่อ วันนี้หนูจะมาส่งการบ้านเรื่อง ความสะอาดค่ะ คือหนูเป็นคนที่แบบช่วงหลังๆอะค่ะ คือมันเห็นอะไรที่แบบวาง วางไม่เป็นที่ เราก็จะรู้สึกหงุดหงิด ของตรงนี้ต้องวางตรงนี้อะค่ะ อันนี้ใช้แล้วต้องวางตรงนี้อะค่ะ แล้วก็มันจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรกับความ ถ้ามีอะไรมันสกปรกนิดๆหน่อยๆ เราจะรู้สึกเห็นความหงุดหงิดของตัวเองค่ะ มันจะรู้สึกว่าทำไมทำแล้วไม่ ไม่วางให้เป็นที่ ไม่เก็บให้เหมือนเดิม หนูจะรู้สึกทุกครั้งอะค่ะ เวลาที่แบบใครคนในบ้านทำหยิบของอะไร ทำไมไม่ไว้ตรงนี้ ทำไมไม่เก็บตรงนี้ แล้วหนูก็มาเห็นว่าหนูทุกข์เพราะความอยากของตัวเองค่ะ ความ ความอยากให้บ้านมันสะอาด ความ ความอยากให้ของมันเก็บเป็นที่ได้ดั่งใจเราอะไรเงี้ยค่ะ พอสิ่งที่เราคิดไว้อะค่ะ มันวางไม่เป็นที่ เราก็จะแบบหงุดหงิดทันทีอะไรเงี้ยค่ะ คือมีความยึดว่า มีความยึดในความสะอาด มีความยึดในว่าของต้องเก็บเป็นที่เป็นทางอะไรเงี้ยค่ะ พอ พอเวลาที่เราเกิดความอยากตรงนั้นนะคะ ว่ามัน มันจะต้องเกิด พอมันความอยากที่เราชอบอะค่ะ ในความสะอาด แล้วก็ของที่มันเก็บเป็นที่เป็นทาง พอมันไม่เป็นอย่างที่เราอยาก มันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะ มันก็จะมีความหงุดหงิดรำคาญใจ พูดไม่ดีใส่คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความอยากที่ในใจเราที่มันชอบอะ แล้วมันเกิดขึ้นไม่ได้ มันทำให้เราไปอยากกับคนรอบข้างค่ะ อยากให้เขาทำแบบที่เราชอบค่ะ พอมันยิ่งเกิดไม่ได้ หนูก็ยิ่งหงุดหงิดยิ่งทุกข์เข้าไปอีกค่ะ จนไม่กี่วันมาเนี้ยค่ะ ก็ได้เห็นว่าความสะอาดมันไม่เที่ยง มันสะอาดเดี๋ยวมันก็สกปรกอีก เราจะมานั่งอยู่ยึดอยู่กับความสะอาดทำไม มันกวาด มันกวาดไปพรุ่งนี้มันก็สกปรก เราเก็บไปพรุ่งนี้มันก็รก มันก็วางเกะกะอีกอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลย เออ แล้วเราจะมายึดกับความสะอาดทำไมวะ ทำไมเราไม่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเงี้ยค่ะ ของวางไม่เป็นที่ เออ ก็ช่างมัน มันจะวางเป็นที่ก็ได้ ไม่เป็นที่ก็ได้ มันจะสะอาดบ้างก็ได้ จะไม่สะอาดบ้างก็ได้ พอเรารู้สึกว่าเราคิดแบบนี้ค่ะ มันก็รู้สึกว่า เออ มันก็สบายใจกว่าค่ะ สบายใจกว่าการที่เราแบบไปยึดว่ามันต้องสะอาดนะ มันต้องวางเป็นที่นะ มันต้อง มันต้องเป็นอย่างที่เราต้องการนะ หนูก็เลย รู้สึกว่าหนู หนูทุกข์ หนูทุกข์เพราะ เพราะความยึดของตัวเองค่ะ หนูทุกข์เพราะความยึด ยึดในความสะอาด ยึดในความที่ว่ามันต้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ พอมันเห็นตรงนี้แล้วมันก็รู้สึกว่าโหเรานี่โง่เนาะ โง่ทำให้ตัวเองทุกข์เนาะ โง่อยู่กับความสกปรก ไอ้ความสะอาด แต่จริงๆแล้วใจเราเนี่ยแหละที่สกปรกค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าต่อไปจะพยายามฝึก ฝึกวางใจแบบนี้ค่ะ อาจจะทันบ้างไม่ทันบ้าง แต่ก็รู้สึกว่าเห็นประโยชน์ของการความคิดอะค่ะ ความคิดที่มันเปลี่ยนไปอะค่ะ มันก็ มัน มัน มันก็ทำให้มันคลายใจ คลายทุกข์ไปได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ การบ้านหนูวันนี้
ยินดีด้วยค่ะเบล เอ่อพอมาเอ่อมาเล่าให้ฟังนี่ก็คือเราได้เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้ว แต่ว่าเบลพูดในการเป็นตามลำดับด้วยว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกใช่ไหมคะ ถ้ามันเกิดขึ้นอีก แต่เบลรู้แล้วว่าเนี่ยเบลจะจัดการอย่างไรนะคะ เป็นความไม่ประมาทที่มีการเตรียมการนะคะ เราเตรียมการนะ ตั้งรับไว้แล้วแหละ แต่มันก็อาจจะมาอีก แล้วเราก็จะไม่ทันมันได้ แต่ระยะเวลาของการไม่ทันนี้จะ น้อยลง ก็คือเราจะมีความไวขึ้นนะคะ ในการจัดการ เพราะว่าโอ้สั่งสมมากว่าจะเป็นคนแบบว่ารักความสะอาดสมบูรณ์เต็มที่มันต้องสมบูรณ์อย่างเงี้ยน่ะ เราสะสมมาตั้งนาน แล้วทีนี้ตอนที่จะเอาออกเนี่ย มันก็จะต้องได้ทยอยออกไปนะคะ ออกทีเดียวไม่ไม่หมดแน่ๆ มันมันยังแบบมันยังมีการพอกการสะสมอยู่ แต่เป็นเรื่องที่ดีแล้วแหละ เรารู้ว่าจริงๆอ่ะมันดีนะคะ ตรงนี้คือติดดีนะเนี่ย คือติดดีเดี๋ยวสะอาดมันก็ดีใช่ไหมคะ มันก็ดีมันเห็นได้ยาก มันเห็นได้ยากแต่เราก็เห็นแล้ว แปลว่าตาเราดีขึ้นแล้ว เราเห็นแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยนะคะ สุดท้ายแม้แต่ดีเราก็ยังยึดไม่ได้เลย ใช่ไหม สิ่งที่เราจะยึดคือยึดที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ คือล้างกิเลสของเราให้ได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ เป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดกว่าทุกเรื่องเลย แล้วก็ทำในเรื่อง เรื่องเดียวกัน ในการไม่ยึดมั่นถือมั่นก็คือเป็นอันเดียวนี่แหละ แต่ว่าทำได้กับทุกเรื่องอะนะคะ ตอนนี้เราส่งเพียงเรื่องเดียวใช่ไหม จริงๆเราก็จะมีตัวที่เราไปแอบยึดอยู่หลายๆเรื่องอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องหลายๆท่านที่เป็นสายสะอาด สายอยู่กับที่ สายสะอาดนี้ส่วนใหญ่จะถูกพาดพิงไปที่พยาบาลค่ะ พยาบาลเนี่ยถูกกำหนดให้สะอาดขนาดที่ว่าเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าชุดต้องเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังพยาบาลพูดบ้างนะคะ พี่โสภาเป็นยังไงบ้าง พยาบาลชุดขาว เชิญค่ะ
ค่ะนั่นนั่นแต่ก่อนนิสัยของพี่เลยนะคะน้องเบลนิสัย คือคือทุกอย่างต้องเป๊ะ ต้องสะอาดต้องเป๊ะยิ่งอยู่ห้องผ่าตัดอีกโอ้โห แล้วกลายเป็นว่าที่บ้านอ่ะเป็นคุณนายสะอาดแล้วพอเป็นคุณนายสะอาดเราก็มีความรู้สึกว่าเราเราดีเราเราเนียบอยู่คนเดียวแล้วกลายเป็นว่าทุกคนในบ้านอ่ะตึงกันไปหมดเลยแล้ว คนข้างๆอ่ะก็จะก็จะตึงไปหมดเลยแล้วเราคิดว่า เราเก่งอยู่คนเดียวจริงๆแล้วมันรุงรังไปหมดเลยในหัวเราอ่ะเอ๊ะทำไมเสื้อผ้าใส่แล้วไม่เก็บ วางตรงนี้ทำไม
อืม
ตะกร้าเอามาให้แล้วก็วางไว้ข้างตะกร้า
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles>
มัน มันเยอะมากจนสุดท้ายก็ปวดหัวไมเกรนขึ้น
อืม
เครียดโรคกระเพาะโอ้ยมันก็มาไปหมดแล้วแล้วก็ไปลงกับคนข้างๆนั่นแหละนี่นี่นี่เมื่อ กว่าปีที่แล้วแล้วก็เป็นที่มาของโรคทุกโรคเลยได้ทุกโรคเลยมันก็เริ่มจากคุณนายสะอาดเหมือนกันนะบางบางส่วนหนาส่วนแหละไม่ใช่บางส่วนหนาส่วนเลย แล้วมีมีมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งรุ่นน้องคือ เขาว่าเป็นพยาบาลอยู่ในห้องผ่าตัดเหมือนกันแล้วแล้วสามีเขาก็เป็นแพทย์ศัลยกรรม เอ่อศัลยกรรมกระดูก แล้วทีเนี้ย คือคือ แพทย์น่ะเขาจะไม่ไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่นัก คือคือตัวตัวภรรยานี่จะเป็นผู้จัดการส่วนตัวทุกเรื่องเลยตั้งแต่รองเท้าเข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่เสื้อผ้าตั้งแต่นู่นนี่นั่น ทีนี้ <laughs> คือทุกคนในห้องผ่าตัดจะรู้หมดเลยว่าคือแบบซุปเปอร์สะอาดเลยแหละ แล้ว พอเลือดกระเด็นถูกเท้า นิดเดียวอะไรเงี้ยเขาก็รีบไปเอาแอลกอฮอล์มาฉีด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 แล้วทำไปทำมาหลังๆอ่ะคือหมอนะเท้านี่แห้งหมดเลยนะเพราะว่าคุณภรรยาฉีดแอลกอฮอล์วันนึงไม่รู้จะกี่รอบ ก็เลยเป็นที่โจทย์ขานกันว่าโอ้โหดูคุณนายสะอาดแล้วทีนี้เขาก็จะเป็นเป็นโรคบ่อยมากเลยเพราะว่ากลายเป็นว่าคือคือเหมือนภูมิต้านทานไม่ค่อยมีอ่ะคือเขาอะไรก็ ต้องสะอาดหมดอ่ะ สะอาดทุกอย่าง พอพอย้อนกลับพอมาตรงนี้ย้อนกลับเข้าไปดูนะเวลานั้นโอ้โหนี่ถ้าเราวางได้สักนิดนึงนะเราคงไม่เป็นโรค สารพัดโรคคงไม่รุงรังไปหมด ดีนะที่น้องเบลเห็นตั้งแต่ตอนนี้เริ่มรู้ว่าเออมันควรมันอันนั้นมันมันพร่องอยู่เป็นนิดมันวางก็ได้มันรกก็ได้มันสกปรกก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ยินดีด้วยค่ะที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะที่เจอที่เจอกิเลสเร็วมาก
ค่ะ
ค่ะ
โรคไม่ได้มาจากความสกปรกนะ โรคมาจากความกลัวไม่สะอาดนะคะ พอมองเห็นนี่มันก็จะทุกข์เลยนะ โอ้โห สายตาไวด้วยนะ คนกลุ่มนี้นะคะ
<laughs>
ตาดีด้วยนะแบบว่า
จ้อง
โอ้โห
จ้องเลยค่ะ
ดีค่ะ มาเล่าเรื่องนี้กันนะคะ ทำให้เป็นประโยชน์นะ พี่น้องท่านใดนะคะ ที่ฟังอยู่ในห้องนี้ ท่านใดที่ เป็นคุณนายสะอาดนะคะ คุณนายสะอาดตรงที่เรื่องของเชื้อโรคนะ ที่ทำให้เกิดโรค ไม่ใช่ ไม่ใช่จากโรคนะคะ จาก ไม่ใช่จากเชื้อโรค พี่โสภาพูดแล้ว ว่าอาการของ กระเพาะอาหาร อักเสบ หรือว่าอาการปวดไมเกรนนะคะ ซึ่งไม่ใช่เชื้อโรคค่ะ มาจากความเครียดที่กลัว กลัวไม่สะอาดนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปมีอาสัสยาจะมาร่วมส่งการบ้านกับเราด้วยค่ะ เชิญค่ะ